โลกเปลี่ยนไปเราต้องเปลี่ยนแปลง คือยังไง เมื่อก่อนขาย ยี่สิบ พี แอล เอ็น รู้จักไหมใครรู้จัก ยี่สิบ พี แอล เอ็น ยกมือ ฝากกี่ปี คุ้มครองกี่ปี ถึงอายุ เก้าสิบเก้า คุณลูกค้าคะ เบี้ยประกันปีละ สองหมื่น ค่ะ ฝาก ยี่สิบ ปีค่ะ คุ้มครองตั้งแต่วันแรกจนถึงคุณลูกค้าอายุ เก้าสิบเก้า เมื่อก่อนนะ ลูกค้าบอกว่า โอ๊ย ใครจะอยู่ถึง อยู่ถึงค่ะ หนูดูแล้วหูพี่ยาว พี่อายุยืนค่ะ อ่ะ อยู่ไม่ถึงหรอก ถึงค่ะ มันยาวไป ไม่ยาวค่ะ มันนาน ไม่นานค่ะ พี่อยู่ถึงค่ะ แล้วลูกค้าสู้เราไม่ได้ลูกค้าก็ซื้อ แต่โลกเปลี่ยนไป ทุกวันนี้เวลาขายเด็กรุ่นใหม่เขาขายยังไงรู้ไหม ฝาก ยี่สิบ ปี คุ้มครองถึง เก้าสิบเก้า ลูกค้าบอกว่า ใครจะอยู่ถึง เด็กรุ่นใหม่บอกว่า ไม่ต้องพยายามค่ะ พี่ไม่อยู่เดี๋ยวมีคนอื่นรับแทน จบ ไม่ต้องพยายาม เดี๋ยวมีคนอื่นรับแทน โอ้โห ทำไมกูไม่คิดได้อย่างนี้ตั้งนาน ไม่เถียงกับเขาไปเถียงเขาเด็กรุ่นใหม่ทำงานง่ายมาก พี่ไม่ต้องพยายาม เดี๋ยวมีคนอื่นรับแทน เออจริงว่ะ ทำไมกูต้องพยายาม